สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ตอนนี้นะครับอยู่กับครูอิงนะครับผม
ค่ะ แล้วก็ครูลูกปัดค่ะ
ครับวันนี้นะครับทางโรงเรียนเทศบาลเมืองสุโขทัยนะครับผมก็ได้จัดงานนะครับถนนเด็กเดินนะครับวันนี้พวกเราจะพาทุกท่านนะครับมารับชมบรรยากาศนะครับก่อนวันจริงนะครับคือวันที่แปดนะครับผมเเดือนมีนานี้นะครับผมมาเลยครับผม
ค่ะ จัดกิจกรรมค่ะ เด็กเดินค่ะ ใช่ ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะเดี๋ยวนี้เราไปดูค่ะว่าวันนี้เรา
อ่ามาเลยครับ เรามาดูอันแรกก่อนนะครับ เรามีพี่ๆนะครับพี่ๆจุกนะครับเด็กไทยใช่ไหมคุณลูกปัด
อ่าเด็กไทย
เด็กไทยมาต้อนรับ
เข้ากับ ยุคของเราใช่
นักเรียนใช่มาต้อนรับนักเรียนนะครับผม
เอ๊ะโรงเรียนเราก็มีเด็กหัวจุกคนหนึ่งนะคุณเอง
ใครครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเจอตัวจริงดีกว่า
ต้องไปเจอตัวจริงในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามีเขาเรียกว่าอยากจะให้เด็กมีมัดคอตด้วยนะครับพรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่
อ่ะมาดู unseen อันแรกของเราก่อนนะครับ
ค่ะ
ถนนเด็กเดินนะครับนะแต่ มาดูครับ ยังไม่บอกว่าอะไรให้มาเองนะครับ
แต่แต่อะไร <laughs> ก็ได้
อันแรกนะครับเป็นพื้นที่กิจกรรมของลานนะครับนั่งรับประทานอาหารนะครับผม
ค่ะร้านรับประทานอาหารของเรานะคะ ก็จะมีทั้งที่เป็นแคร่นั่งกับพื้นนะคะ แล้วก็เป็นแคร่ที่นั่งบนโต๊ะนะคะ แล้วแต่ว่านักเรียนคนไหนสะดวกนั่งยังไงนั่งได้เลยนะคะ
อ่าก็คือว่าเราเนี่ยนะครับจะให้นักเรียนนั่งนะครับนะซึมซับบรรยากาศแบบไทยนั่งกินกันแบบหมู่นะครับผมตามหมู่คณะเลยใครอยากจะนั่งกินนะครับก็เรียนเชิญเลยใครอยากจะนั่งแคร่ก็เรียนเชิญแล้วแต่นักเรียนสะดวกเลย
ใช่ เขาเรียกว่านั่งนั่งล้อมวงกินข้าวครูอิงใช่
ใช่ตามแบบไทยเนาะอีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวตามมาอีกค่ะ
นะครับ unseen สุดๆนะครับคือนี่เลยฮะ
ค่ะ ถนนเด็กเดิน
ฟุตปัดนี้คืออะไรครับ
เป็นยุคของเราเลยหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม
ใช่ฮะยุคของเราเลยเราบอกว่าเป็น
วงย้อนยุคนะคะ
รำวงย้อนยุคนะฮะนะซึ่งแน่นอนครับในกิจกรรมวันพรุ่งนี้นะครับจะต้องมีแม่สาวรำวงคุณลูกปัด
ใช่ บางคนเด็กบางคนอาจจะไม่เคยรู้จักเอ๊ะรำวงย้อนยุคเป็นยังไงนะคะ
แต่ขออิบไว้ก่อนนะครับว่ามีกี่คนแต่รับรองม่วนหลายคุณลูกปัด
ม้วนหลายเลยใช่ไหม
ใช่รอบละบาทเดียวเท่านั้น
อย่างนี้
นะครับนะ
ถ้าอย่างนี้คุณครูเข้าไปเต้นได้ไหมคะครูอิง
เปิดทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนะครับคุณครูนะครับท่านผู้ปกครองนะครับหรือแม้กระทั่งนักเรียนเห็นจากคลิปวิดีโอนี้นะครับจากโรงเรียนอื่นสามารถบอกคุณครูนะครับเข้ามาเยี่ยมชมโรงเรียนเราได้นะครับนะ
อืม ค่ะ แต่อยากรู้ว่าราคาเดียวกันทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่หรือเปล่าคะครูอิง
ราคาเดียวกัน
อ๋อราคาเดียวกันหนึ่งบาทเองเหรอคะ
นะครับนะ หนึ่งบาทนะครับหนึ่งบาทหนึ่งเพลงนะครับพามาดูด้านในครับมาครับ
โอ้โห ค่ะ
อ่าด้านในนะครับ
ครูอิงรู้สักไหม
ก็จะเป็นรอบๆแบบนี้นะครับผมอ่าด้านในก็จะมีเขาเรียกว่าธงลาวคุณลูกปัดนะ
อันนี้คือธงราวนะคะ
ธงลาวซึ่ง แน่นอนครับเห็นสีสันอย่างนี้รับรองว่าสนุกหลายแน่ๆนะครับนะเครื่องเสียงก็จะเต็มคุณลูกปัด
เครื่องเสียงต้องได้รับการสนับสนุนจากใครคะคุณอิง
เขาเรียกว่าจากคุณครูวุฒิชัยนะฮะผมเขาเรียก
อ่าใช่ค่ะจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะคะ
ใช่นะฮะนะซึ่งนี่บรรยากาศรอบๆกล้องแพนไปเลยนะครับผม
ใช่ค่ะอันนี้คือเวทีของเรานะคะจะมีสาวเราเอ๊ะสาวลำวงจะมีกี่ท่านนะคะเนี่ยคุณอิงถ้ามีเก้าอี้หลายตัวอย่างนี้
มี ให้บอกเลยนะบอกเลยแล้วกันนะสารวงเรามีประมาณสิบคนนะครับนะสิบคนนะครับเป็นนักเรียนทั้งหมด
ค่ะ อ่าสวยๆทั้งนั้นเลย
สวยๆพวกนี้จัดเต็มนะครับ
ค่ะ
ผมเผ้าชุด รับรองสุดยอดมากนะครับนะมาพร้อมกับนี่เลยครับเขาเรียกว่าฟางนะฟางฟางมาดูฟางด้วยนะฮะนะ
แล้วอย่างนี้จะมีเห็ดฟางไหมคะ
โรงเรียนเราเนี่ยมีเห็ด
มีเห็ดอะไรคะ
เห็ดนางเลยฮะคุณลูกปัดนางเลยฮะ
เห็ดนาง
นางเลยฮะดูจากนี่เลยฮะ
นางรำหรือเปล่า เห็ดนางฟ้า
<laughs> เห็ดนางฟ้าโรงเรียนเรามีเรือนเพาะปลูกอยู่ข้างหลังนะครับ
อ่า
นะ
ใช่
บอกว่า ท่านผู้ในการกระซิบมาบอกว่า
บอกว่าอะไรคะ
เพิ่งปลูกไปนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเอาเพาะปลูกสัปดาห์ที่แล้วนะครับรับรอง
เขาเรียกว่าเพราะเพราะเพราะคุณอิงเพราะเออ
เอ่อผู้ปกครองนะครับรับรองได้เห็นแน่ๆนะครับว่าอาจจะมีเห็ดงอกมาไปดูที่โรงเห็ดเราได้นะเราอันนี้เราประชาสัมพันธ์นะครับนะอ่ะต่อมาเรามาดูเยี่ยมชมร้านค้าดีกว่า
อ่า ใช่ว่าจะมีกี่ร้าน
นะเลื
ร้านลานตานะคะเป็นตลาดนัดของจริงเลยนะคะ
จริงๆนี่ถ้าเราไปเที่ยวงานเขาเรียกว่างานลอยกระทงอะไรอย่างเงี้ยนะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ
อ่าฮะ ประมาณนี้เลยนะคะ
เราเราเรายกนะครับงานเนี่ย
เพราะว่าใช่เพราะว่าสุโขทัยของเรามีงานลอยกระทงมีคล้ายๆงานเกี่ยวกับชุมชนหลายงานนะคะดังนั้นเราก็เลยได้แรงบันดาลใจด้วยใช่ไหมคะคุณอิง
ย่อมๆเลยนะครับนะ คือเราอยากจะให้นักเรียนได้ซึมซับนะครับนะความเป็นไทยแล้วก็อยากจะให้นักเรียนได้รู้จักเกี่ยวกับการค้าการขายนะครับว่าเออนักเรียนเนี่ยขายแล้วนักเรียนต้องทำบัญชีนะนะ
อ่าฮะ ค่ะ อ่า ใช่
ครับบัญชีต้นทุนนะครับบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยเรากำลังพยายามซึมซับให้นักเรียนนะครับนักเรียนอาจจะยังไม่รู้เนาะแต่ทางโรงเรียนได้พยายามซึมซับและให้นักเรียนเนี่ยถือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าน้อยอ่ะเรามาดูกันนะครับร้านค้าแรกนะครับ
ใช่ ค่ะ ร้านแรกกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นร้านค้าชุมชนนะคะ
ร้านแรกนะครับเรามีทั้งร้านค้าชุมชนครับเราได้รับความร่วมมือจากชุมชนนะครับใน
ชนใช่ ก็คือผู้ปกครองของนักเรียนนี่แหละใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับร้านแรกเลยคุณปัดร้านอะไรฮะ
ร้านเป็ดเนยกรอบ
อ่าเป็นยังไงร้านเป็ดในกรอบนะฮะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาเป็ดมาทำเนยกรอบเหรอหรืออะไร
เอ๊ะนั่นสิเราต้องมาลองกินเนาะนะครับว่าเป็ดเนยกรอบจะเป็นยังไง
เออ ใช่
เอาหนังเป็ดมาหรือเปล่าหรือ
นั่นน่ะสิ
มันกรอบเหมือนหนังเป็ด
นั่นน่ะสิ
ฮ่องกงเออนะฮะนะอ้าวร้านที่สองนะฮะนะ
นั่นสิ ค่ะ <laughs> ร้านที่สองค่ะร้านข้าวเหนียวหมูย่างน้ำตกนะคะ
ร้าน ข้าวเหนียวหมูย่างน้ำตก เอ๊ะมาจากน้ำตกเลยหรือเปล่า
แค่คิดก็คือโอ้โหแซ่บหลาย
น่าจะอร่อย แซ่บหลายอีสานชัวร์ๆนะฮะนะร้านนี้เป็นชุมชนนะครับ
ใช่ อีสานจ๋าแน่เลย เป็นร้านชุมชนนะคะร้านค้าชุมชนเราเปิดโอกาสให้ชุมชนได้เข้ามาด้วยนะคะ
อ่า ใช่เขาเรียกว่าบวรทุกปัด
บวร
บ้านบ้านก็คือผู้ปกครองเราเชิญชวนผู้ปกครองมาเที่ยวกันนะครับเอ่อโรงเรียนนะครับแล้วก็วัดนะครับนะอ่านะครับอ่ามาต่อครับกับร้านที่สาม
อ๋อ ค่ะ วัด ค่ะ อุ้ยร้านอันนี้ก็กำลังเป็นที่ฮิตฮอตในสมัยนี้ของเด็กๆเลยนะคะ
ใช่เขาเรียกว่าชาบูแต่ว่าเป็นชาบูเสียบไม้
อ่า ยำชาบูเสียบไม้นะคะเด็ก
รับรองว่าราคาไม่ไม่แพง
น่าจะย่อมเยาใช่
น่าจะประมาณห้าบาทนะครับเพราะว่าเป็นราคาเด็กเนาะ
อ่า
นะครับนะอันนี้ชาบูเสียบไม้ครับ
ค่ะร้านถัดมาค่ะ
ต่อไปฮะ อุ๊ยอันนี้
เยลลี่บอล
อันนี้เด็กๆตัวน้อยๆเล็กๆน่าจะชอบกันคุณลูกปัดเป็นเกี่ยวกับเยลลี่บอลนะครับนะ
อืม เยลลี่บอล เด็กน่าจะต้องแบบมาเลือกหลากรสแน่นอน
เอ๊ะเยลลี่บอลนี่เป็นลูกกลมๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นรูปลักษณะยังไงเนาะ
เอ๊ะอาจจะมีหลายอย่าง น่าจะมีหลายอย่างค่ะ
พรุ่งนี้ติดตามแล้วกันเนาะนะครับนะร้านชุมชนเขาจะมาขายยังไงนะครับเนาะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเราก็เราก็ลุ้นเหมือนกันใช่ไหมคุณอิง
อ่า แต่กระซิบอย่างนี้ว่าครูอิงเห็นใน TikTok ว่าเยลลี่บอลเนี่ยกำลังมาแรง
หรอ
ฮอตฮิตเลยนะครับนะรสผลไม้
เอ๊ะอย่างนี้อย่างนี้จะมีปีโป้กรอบไหมอ่ะ
น่าจะมีนะ
เออเด็กๆชอบมากเห็นเด็กๆชอบมากินมาก
น่าจะมีน่าน่าจะชอบกันนะครับ เขาเรียกว่าทางคณะผู้จัดทางโรงเรียนเทศบาลเมืองสุโขทัยเนี่ยเขาเรียกว่าคัดสรรร้านชุมชนมาอย่างดีเลยคุณลูกปัด
อือ ค่ะ ไม่ซ้ำกันแน่นอน
อ่ะมาต่อครับร้านต่อไปฮะ
อ่ะร้านต่อไปค่ะ
ร้านไส้กรอกอีสาน
อ่า
เมื่อกี้เป็นหมูหมูน้ำตกใช่ไหมฮะอันนี้เป็นไส้กรอกอีสานแล้วก็ยำแหนมจุนจูน
ใช่อันนี้เป็นไส้กรอกอีสาน จุนจูนี่ใครคะเนี่ย
อ่านะ จุนจูนนี่น่าจะเป็นลูกใครสักคนหนึ่งเนี่ยแหละครับนะเขาน่าจะเป็นแบบว่า
เออ
คนมาขายนะน่าจะอร่อยน่าดูเป็นร้านชุมชนเหมือนกันนะครับ
คนมาขาย อ่าเป็นไส้กรอกอีสานนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราพัก
ค่ะ
ร้านชุมชนไว้อีกหนึ่งร้านนะครับนะเราลองมาสอบถามคณะคุณครูก่อนคุณครูเชิญครับคุณครูครับเชิญครับสองท่านเลยฮะคุณครูนุกเชิญฮะ
คุณครูไม่ต้องเขินค่ะ
อ่าวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้คุณครูเตรียมนะครับที่จะให้นักเรียนเนี่ยมาเที่ยวถนนเด็กเดินยังไงบ้างครับอ่าเริ่มจากครูเปิ้ลก่อนนี้ครูเปิ้ลปหนึ่งนะครับนะ
ค่ะ ไอ้คุณคุณนะคะเนี่ยใครเนี่ย
อ่า
สวัสดีค่ะ ก็พรุ่งนี้ก็คือประชาสัมพันธ์นักเรียนเบื้องต้นไปแล้วว่าประชาสัมพันธ์นักเรียนนะคะ
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมถนนเด็กเดินนะคะ แล้วก็เชิญชวนผู้ปกครองนะคะ มาร่วมในกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ ก็มาจับจ่ายซื้อของดูลูกหลานของท่านนะคะ มีการค้าการขาย มีนักเรียนออกร้านนะคะ แล้วก็มีชุมชนมาออกร้านนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเด็กอ่ะได้ค้าได้ขายมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ ว่าอะไรเนี่ยมีมีการทำด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเราเลยก็คือรำวงย้อนยุคค่ะ อันนี้ก็จะได้น้องๆในระดับชั้นปสองปสามนะคะ จะเป็นผู้รำวงแล้วก็มีพี่ๆนะคะ มาร่วมรำวงรำวงเนี่ยพวงมาลัยของเรานะคะ พวงละบาทนะคะ แล้วก็ไปรำวงหรือใครที่อยากจะมาร่วมสนุกนะคะ เหมารอบก็ได้นะคะ
รอบละเท่าไหร่ครับ
อ่าแล้วแต่เลยค่ะ แล้วแต่ศรัทธาเลยค่ะ ได้หมดค่ะ
เมื่อกี้กระซิบไปว่าเหมาก็ได้บอกเหมารอบละบาทแต่จริงๆคือพวงละบาทแต่ว่าเรา
เหมาก็ได้
พวงมาลัยพวงละบาท
อ่าพวงมาลัยพวงละบาทแต่ทีนี้เราอยากจะเหมารอบก็ได้เพราะนาง
อ่าเหมือนแบบอุดหนุนนักเรียน
อาอุดหนุนเรียกเพราะนางรำของเรามีทั้งหมดสิบคนเนาะตามที่บอกไปแล้วนะครับนะอ่ะก็ต้อง
อ่า ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครูเปิ้ลนะครับผมนะขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่า
มากันเยอะๆนะคะ โรงเรียนเทศบาลเมืองสุโขทัยยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
โอเคครับอ่ามาร้านชุมชนอีกหนึ่งร้านนะครับนะร้านนี้คุณลูกปัดลองอ่านชื่อร้านครับชื่อร้านอะไรฮะ
ลูกชิ้นยืนกินค่ะ
ลูกชิ้นยืนกินเอ๊ะลูกชิ้นยืนกินนี่ลิซ่าแบ็คพิงค์ไหม
เขา เออคุณคุณใช่ไหม
ดังจากลิซ่าแบ็คพิงค์ไหม
ดังจากทางบุรีรัมย์เลยเหรอ
อ่าเพราะว่าลิซ่าแบ็คพิงค์นี่เขาเป็นคนบุรีรัมย์
เออใช่ใช่
เนาะแต่ตอนนี้เราไม่ต้องไปไกลที่บุรีรัมย์แล้วคุณลูกปัด
เรามาอยู่ที่
เราอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลเมืองนะครับของเราแล้วนะครับนะอ่ะอันนี้ถ้าหกร้านก็จะเป็นร้านค้าชุมชนนะครับนะถัดมาครับอันนี้จะเห็นว่าเข้าสู่เป็นร้านค้าของนักเรียนละนะครับนะนักเรียนละนะครับซึ่งเป็นนักเรียนของน้องๆนะครับเด็กๆชั้นอนุบาลนะครับอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองนะครับเขานำอะไรมาขายครับคุณลูกปัดครับ
ท สองเลยนะคะ ค่ะ น้ำโอวัลตินเย็นค่ะคุณลูกคุณอินค่ะ
อ่า เอ๊ตอนเราสมัยเราเรียนเนาะเราก็ชอบกินเขาเรียกว่าไมโลโรงเรียนเนาะนะครับคิดว่า
ใช่ ใช่
นักเรียนและคณะครูเขาน่าจะจัดอร่อยแน่ๆนะครับนะ
โอวัลตินเด็กน่าจะชอบค่ะอะไรหวานๆเด็กชอบอยู่แล้ว
เนาะเพราะ ใช่เนาะอ่ะต่อไปครับมาถัดไปอีกร้านหนึ่งเลยครับอีกร้านหนึ่งนะครับก็ฮูร้านนี้ครับของนักเรียนชั้นอนุบาลสามคุณลูกปัด
นะคะ คุณท็อปขอ
มาพร้อมกับ
ได้ไหม
มาพร้อมกับไก่เขย่านะครับมาพร้อมกับไก่เขย่าซึ่ง ซึ่งไก่เขย่าเนี่ยนะครับนะรับรองเลยว่านักเรียนต้องให้ความสนใจมากนะครับเพราะว่า เป็นในส่วนของ ไก่ ผสมกับนะครับนะผงเช่นวิงแซบนะครับสไปซี่นะครับเผ็ดร้อนจี๊ดจ๊าดแน่นอนครับผมอ่ากับชั้นอนุบาลสามนะครับทีนี้มาต่อกันด้วย เข้าสู่ระดับชั้นประถมแล้วนะครับก็คือ หวานเย็นนะครับร้านหวานเย็นน้ำแข็งใสนะครับเป็นของลูกๆนะครับชั้นป หนึ่ง นั่นเองนะครับนะต่อไปฮะ ร้านของชั้นป สอง นะครับก็จะมาด้วยนะครับร้านนมนะครับนะไมโลโรงเรียนนะนะครับนะนักเรียนชอบกันแน่เลยนะครับนะต่อไปฮะเราไปเร็วๆกันเลยนะครับเพราะเรามีร้านเยอะครับถึงประมาณ สิบแปด สิบเก้า ร้านเลยนะฮะนะร้านต่อไปนะครับผมเป็นของนักเรียนชั้นป สาม นะครับ ชื่อว่าสวิสนะครับนะท็อปปิ้งนะครับนะ ก็น่าจะเป็นของหวานที่ใส่ท็อปปิ้งที่นักเรียนชอบกันนะครับนะอ่าอย่าลืมนะครับมาอุดหนุนได้นะครับของชั้นป สาม ต่อไปครับ ร้านของพี่ๆป สี่ นะครับอ่าเริ่มโตกันมานิดนึงนะครับจะเป็นเกี่ยวกับร้านไอติมกรอบนะครับนะไอติมกรอบยังไงนะครับพรุ่งนี้ลองมารับชิมกันได้นะครับนะต่อไปครับ ร้านถัดไปนะครับก็จะเป็นของพี่ๆชั้นป ห้า นะครับนะก็จะเป็นมาพร้อมกับร้านหม่าล่าเสียบไม้นะครับเมื่อกี้มีชาบูนะครับตรงนี้มีหม่าล่ารับรองครับว่า สูตรนะครับมาจากจีนแน่ๆนะครับผมรับประกันโดยคุณลูกปัดเมื่อกี้เลยนะครับเพราะว่าคุณลูกปัดอยู่ชั้นป ห้า นะครับนะอ่ะมาต่อครับ ต่อไปนะครับก็เป็นของนักเรียนชั้นป หก นะครับกับร้านนี้เลยนะครับร้านลูกชิ้นนะครับนะไส้กรอกนะครับนะซึ่งป หก นะครับไม่ได้ทำแค่ ลูกชิ้นและไส้กรอกนะครับเขายังทำนะครับเกมนะครับเกี่ยวกับ การปาโป่งด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับว่าปาโป่งเราปากันตรงไหนเนาะนะครับ มาต่อไปครับมาพี่มัธยมกันเลยนะครับผมม หนึ่งครับทำส้มตำนะครับนัวๆกันเลยนะครับผมรับรองแซ่บอีหลีแน่ๆนะครับนะอ่าต่อไปฮะ มสองครับพี่มยมมสองนะครับเรามาใน ในร้านที่มีชื่อว่าน้ำเสี่ยงทายนะครับอันนี้ผมสอบถามทางคุณครูเขาแล้วนะครับว่าเฮ้ยคุณครับน้ำเสี่ยงทายเสี่ยงทายยังไงนะครับเขาบอกว่าให้ลองมาชิมวันพรุ่งนี้นะครับมาชิมได้เลยนะครับและสุดท้ายครับแต่ยังไม่สายถุดนะครับนะอันแรกนะครับ พี่มสามนะครับมากับข้าวโพดอบเนยนะครับนะมาดูกันนะครับว่ามีกรรมวิธีในการอบเนยให้มันหอมหวานน่ากินอย่างไงนะครับ ต่อไปนะครับร้าน สุดท้ายแล้วนะครับนะมาพร้อมกับพี่มสามเช่นการเปิดสองร้านเลยนะครับเป็นขนมทองจีบนะครับซึ่งต้องบอกงี้ว่าขนมทองจีบนะครับนะเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับนะของโรงเรียนเรานี่แหละนะครับเราเราสร้างนะครับเตาขึ้นมาเองเลยนะครับเราจะมาย้อนดูกันว่าขนมทองจีบนะครับนะโบราณโบราณนะครับ กินกันยังไงนะครับเป็นแบบไหนนะครับหน้าตาแบบไหนและอร่อยมากยังไงนะครับนะอ่ะ เดี๋ยวให้ ลองดูนะครับ แพนกล้องนะครับไปดูนะครับรอบๆงานเลยนะครับนะ ตอนนี้ก็มีนักเรียนเดี๋ยวมาสัมภาษณ์นักเรียนอีกนิดนึงนะครับนะ อ่านักเรียนนะครับเดี๋ยวครูขอสัมภาษณ์หน่อย อ่ะ อันนี้เป็นลูกๆนะครับลูกๆชั้นปอะไรคะ
ปหกค่ะ
ปหกเอาไหนนะมาลองมาสัมภาษณ์กับครูก่อนนะฮะนะอ่ะลูกๆพรุ่งนี้โรงเรียนเราจะจัดงานถนนเด็กเดินนะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเอามองกล้องครับมองกล้องตื่นเต้นไหมฮะ ผมก็ตื่นเต้นนะฮะตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ่าถือไป
เช็ดโต๊ะค่ะ
เช็ดโต๊ะค่ะ
อ่าเช็ดโต๊ะกำลังเตรียมงานใช่ไหมนะ
ค่ะ
วันนี้คุณครูคุณครูคนไหนคุณครูคนไหนเอ่อไหว้วานมาคะเนี่ยลูก
ครับตื่นเต้นกับงานมากเลย
คุณครูเปิ้ลค่ะ
ครูเปิ้ลค่ะ
อ๋อผู้จัดเรานั่นเองนะฮะนะก็พรุ่งนี้มาเชิญลองเชิญชวนผ่านกล้องซิว่าพรุ่งนี้จะเชิญชวนเข้ามาเที่ยวงานยังไงบ้างครับ
มาเที่ยวได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนอกจากซื้อค่ะ เข้ามาได้
อืม แล้วปหกนี่เตรียมอะไรมาขายบ้างครับเนี่ย
มีปลาโป่งค่ะแล้วก็ลูกชิ้นไส้กรอกค่ะ
แล้วก็ยำด้วย
อ๋อ อ่าก็คือพวกหนูขายกันเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วคิดยังไงว่าโรงเรียนได้ได้จัดนะครับกิจกรรมถนนเด็กเดินแล้วให้นักเรียนเนี่ยมาเหมือนเป็นพ่อค้าแม่ค้าน้อยอย่างเงี้ยดีไหมโครงการเนี้ยเนี่ย
ดีมากค่ะ
หนูได้อะไรบ้างจากโครงการนี้คะ
เออได้ ได้อะไรบ้างคะลูก
เพราะว่าเพราะว่าปีที่แล้วก็เคยจัดนะครับปีนี้จัดยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับได้ได้ได้ยังไงบ้างครับ
ได้บวกเลขคิดเลขได้หัดแบบอืมหาเงินด้วยตัวเอง จะได้รู้คุณค่าเงินว่าแบบพ่อแม่หามาได้ยังไงบ้างค่ะ
โอ้โห
อ๋อถือเป็นเรื่องดีนะครับนะ ตัวตัว
ซาบซึ้งถึงคุณพ่อคุณแม่เลย
อ่าตัวแค่นี้ก็เขาก็รู้แล้วนะว่าเงินน่ะมันมันหายากเนาะนะครับนะอ่ะก็ต้องขอบคุณนักเรียนชั้นป .หก มากนะครับเดี๋ยวติดเอาไว้เมื่อกี้ว่าจะพาไปดูลูกโป่งนะครับเดี๋ยวลองพามาดูเลยครับนะมาเลยฮะ
ตามมาเลยค่ะ
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ อ่าคุณลูกปัดตอนนี้นะครับเราก็อยู่บริเวณนะครับนะกิจกรรมลูกโป่งนะครับปาโป่งของเด็กชั้นปหกนั่นเอง
ใช่ค่ะ ชั้นปหกใช่ไหมคะ
นะครับนะซึ่ง ซึ่งตอนนี้เขาปิดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเปิดแล้วก็รับรองกิจกรรมนี้มาทีไรนักเรียนให้ความสนใจมาก
เด็กๆคือแบบลุมกันเต็มเลยตรงนี้เออ
ใช่ชอบแบบเด็กๆชอบมากเลยนะครับ
พรุ่งนี้แน่นอนครูอิงเชื่อเลยว่านักเรียนเอาเงินมามากกว่าปกติแน่เลยค่ะครูอิง
ใช่นะครับเพราะว่าแค่กิจกรรมปาโป่งเนี่ย
ใช่
มาพร้อมกับรางวัลที่เยอะมาก
เห็นเห็นนักเรียนบางคนบอกว่าคุณครูคะพรุ่งนี้มีอะไรขายบ้างหนูจะเตรียมเงินมาซื้อเลย
อืมนะฮะนะก็เชิญชวนถึงผู้ปกครองด้วยนะครับนะว่า
อืม บาง ใช่
ไม่ใช่ใช่แค่เฉพาะนักเรียนที่มา
ใช่ค่ะ
เชิญชวนผ่านวิดีโอนี้ไปเลยนะครับให้ผู้ปกครองได้ได้มาร่วมกันนะครับมาดู
อยากให้มาเห็นบรรยากาศของเรานะคะ
อ่ามาดูลูกหลานเรานะครับในการเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะอ่ะสุดท้ายขออีกนิดนึงนะคุณอิง
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณอิงจะพาไปดูการแสดง
การแสดงการซ้อมตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ว่านักเรียนของเรา
มี
ดำเนินการไปถึงไหนแล้วมาครับ
ขยันขันแข็งมากนะคะ
นี่นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่นักเรียนรุ่นของเรากำลังซักซ้อมนะครับเป็นการแสดงชุดเปิดเนาะนะครับนะ
ชุดเปิดของโครงการของเรานะคะ
อ่าเราดูภาพบรรยากาศนะครับมาพร้อมกับ
อ่า มีคุณครูฝึกซ้อมด้วยนะคะ
คุณครูตูนนะครับคุณครูตูนนะครับ
อ่าเด็กๆไม่ต้องเขินลูกทำเต็มที่นะคะอ่า
เป็นลำสวยสดงดงามนะครับนะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณครูเขาหน่อยนะครับอ่าคุณครูครับคุณครูตูนครับขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ไม่
อ่ะครูตูนอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณครูชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อครูตูนค่ะ
อ่าครูตูนได้ซักซ้อมอ่านางรำใช่ไหมเป็นนางรำใช่ไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวให้เด็กๆเด็กๆมาด้วยดีกว่ามีใครบ้าง
อ่าซักซ้อม ซักซ้อมนานไหมครับเนี่ยชุดชุดนี้เนี่ยฮะ
สองวันค่ะ
สองวัน
สองวัน
แต่งานครูตูนเนาะต้องบอกงี้นะครับว่า
ใช่ คือโรงเรียนเราคือกิจกรรมก็แน่นนะคะ
อ่า
คือแบบเต็มที่ทุกอย่างทั้งกิจกรรมทั้งการเรียนนะคะ
ใช่ต้องบอกงี้ว่าการแสดงของครูตูนทุกการแสดงเนาะนะครับ
ใช่ ใช่
ต่อให้จะซ้อมวันเดียวสองวันรับรองนะครับเลิศนะฮะต้องมาดูพรุ่งนี้เชิญชวนเลยนะฮะนะอ่ะลองมาสัมภาษณ์ก่อนนางรำคนแรกอุ้ยคนนี้คุ้นๆนะครับ
ค่ะ ใช่
คนนี้นี่ต้องบอกงี้นะครับว่าเป็นนักเรียนมสามอ่ะ
อ่าที่ที่อะไรนะ
แล้ว แล้วสอบอ่ะให้เขาบอกตัวเองก่อนนะว่าเขาทำอะไรมานะครับนะ
ความภาคภูมิใจลูก
ความภาคภูมิใจนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาได้อะไรมาครับไปที่ไหนมาบ้าง
ไปสอบที่โรงเรียนอุดมค่ะแล้วก็
อ่าได้ ได้ได้ห้องอะไรคะ
อี เอ็ม พี ค่ะ
อี เอ็ม พี คืออะไรคะอธิบาย
อืมเอ็ม บีคืออะไรอ่ะ
อธิบายหน่อยลูก
เป็นห้องพิเศษค่ะ
อ่า
ที่
ห้องพิเศษโปรแกรมอะไรคะ
อังกฤษคณิตค่ะ
อังกฤษกับคณิตเนาะ
อ่าภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์นะคะ
ซึ่งเป็นห้องเรียนพิเศษเนาะก็เห็นไหมขนาดสอบติดแล้วนะครับนะไม่ทิ้งการเรียนก็ยังมาช่วยคุณครูทำกิจกรรมอีกด้วยนะ
ของ อ่า ใช่ ค่ะกิจกรรมดีแล้วก็การเรียนก็ดีด้วยนะคะ
อ่าอ่าต่อไปนะครับอ่าส่งไมค์ต่อไปเลยนะครับเป็นนักเรียนชั้นปอะไรครับ
ปหกค่ะ
อ่าปหกนะครับนะอ่าชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่อเล่นเลยครับชื่อเล่นเลย
เอสเธอร์ค่ะ
เอเธอเป็นไง วันนี้เหนื่อยไหมลำเนี่ย
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยแต่สู้ไหมฮะสู้ไหมฮะ
สู้ค่ะ
สู้ค่ะอ้าวต่อไปครับคนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปอยค่ะ มาจากชั้นป หกทับสองค่ะ
อืม
อ่าต่อไปฮะ
ชื่ออิงค่ะ มาจากมสามทับหนึ่งเหมือนกันค่ะ
จริงๆคนนี้ก็ติดเหมือนกันนะคุณลูกปัด ขายขายของหน่อย
ขายของ
เพราะว่าเขาก็ติดไปห้องเดียวกันเลย
ใช่
ค่ะ
นะฮะนะเก่งมากเลยนะครับทั้งกิจกรรมทั้งการเรียนนะครับติดห้องพิเศษด้วยนะนะ
ใช่
ค่ะ
ครับนะของอุดมนะครับอ่าคนสุดท้ายครับ
คนสุดท้ายค่ะลูก
ชื่อดาวค่ะ มาจากห้องมสามสอง
มสามทับสองนะครับก็จะเห็นมีเดี๋ยวนะต้องอุบอย่างนี้ว่า
มสามทับสอง นี่
มีทั้งเด็กมสามและเด็กมหกซึ่ง
ใช่ คือ
จะต้องไปออกนอกโรงเรียนไปละก็อาจจะเป็นความทรงจำที่ให้เขาทำไมครับให้เขาได้
คือเราใช่ ใช่ อืม ได้แบบ
จดจำไว้ใช่ไหมว่าครั้งหนึ่งเคยทำกิจกรรมมากมายกับโรงเรียนเนาะนะครับนะก็สู้ๆนะครับนักเรียนครูเป็นกำลังใจให้เลยนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน
จดจำใช่ว่าแบบ อ๋อ ใช่
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้เด็กๆสู้ไหมเด็กๆสู้เดือน
สู้ๆไหมครับ สู้มากเลยนะอ่ะโอเคอ่ะหนึ่งสองสาม
สองสาม
สู
สู้
นะฮะก็ครูอิงนะครับและครูลูกปัดเนาะก็
้ ค่ะ
ต้องบอกงี้ว่ายังคงเชิญชวนนะครับนะทั้งนักเรียนนะครับผู้ปกครองนะครับรวมถึงเขาก็ซิบกันมาว่าถ้า
ค่ะ แล้วก็ผู้ปกครองนะคะ ว่าใครคะ
ผู้ใดสนใจนะครับที่ที่ดูผ่านวิดีโอนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ต่างโรงเรียนเนาะก็
ค่ะ
ก็มาเยี่ยมชมได้
แต่ขอกระซิบนิดนึงว่าเราจัดช่วงไหนถึงช่วงไหนนะคะคุณอิง
อ่างานนะครับดำเนินนะครับก็คือช่วงเช้าเลยก็คือตั้งแต่
ค่ะ
แปดโมงเช้านะครับจนถึงสิบ
ค่ะ จนถึง
สองนาฬิกาก็คือเที่ยงนะครับนะก็เรียกว่ากิจกรรม
ค่ะ อิ่มหนำสำราญจุใจแน่นอนนะคะ
ทั้งเต้นทั้งกินนะครับพรุ่งนี้นักเรียนอยากจะทำอะไรทำเต็มที่
อ่า ทำให้เต็มที่ก่อนก่อนเลยคะ
นะครับ ก่อนเราจะสอบปลายภาคนะครับนะอ่ะก็สำหรับวันนี้เนาะครูอิงนะครับผม
อ่าถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ครูลูกปัดค่ะ
อ่าขอลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะพบกันพรุ่งนี้ค่ะ
บ บ๊ายบาย